สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel FERNGLORYY วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะพาทุกคนมากินที่ร้านอาหารโกจิค่ะที่โรงแรม Marriott วันนี้เฟิร์นก็ได้จองคิวไว้เรียบร้อยแล้วเป็นเย็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูภายในร้านกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เข้ามาก็จะเจอโซนขนมหวานก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปกินโซนที่เป็นพวกสเต็กแล้วก็เนื้อกันเลยนะคะ เพราะว่าน่ากินมากทุกคน ฟัวกรานะคะทุกคน อย่างละ2ตัวไปค่ะ สั่งมาตอนแรกก็จะมีแฮมนะคะ อันนี้แฮมอะไรบ้างอะ
มี Parma ham อันนี้คือ Parma ham รู้แค่นั้นอะ ที่เหลือจำไม่ได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรา test ว่าไหนอร่อยละกัน แล้วก็สั่งหอยนางรมมาอย่างละมี3ชนิด อย่างละ2ฟัวกรานะคะอันนี้คือคนรอเยอะมาก เดี๋ยวเราก็มาชิมฟัวกรากันดีกว่า กินแบบเพียวๆ นุ่มมาก โคตรดี คือแบบมันละลายในปากเลยอะแต่มันก็แอบเลี่ยนนะสำหรับใครที่
ไม่ชอบกิน
ไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบบอกเลยว่าแบบอร่อยมาก ละลายในปาก มันก็จะดูแบบมันๆหน่อยทุกคนนะคะเฟิร์นว่ามันต้องกินกับซอสอะทุกคน มันถึงจะแก้เลี่ยน นี่นะคะฟัวกรา อ๋อ มันคือแยม คือมันต้องกินแบบ กินกับแยม แล้วก็ขนมปัง กินแบบเป็นเซตอะเข้ากันอร่อยมากๆ อร่อยเลยอะทุกมาที่นี่ก็ต้องมากินนะคะฟัวกราเด็ด เดี๋ยวเราก็มาชิมรสชาติหอยแต่ละชนิดที่เราตักมานะคะทุกคน นี้ ของประเทศไหนไม่รู้ รู้แค่ว่า เดี๋ยวเรามาลองแล้วกัน สดดีนะ แต่ว่าซอสมันเปรี้ยวๆป่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาลองซีฟู้ดบ้าง อันนี้มันจะมีความแบบวุ้นๆส่วนอันนี้นะคะ
อืม
ชอบอันเนี้ย มันแบบมันเค็มๆเหมือนน้ำทะเลจริงๆคน อร่อย อันนี้อร่อย Parma ham กันนะคะ อันนี้มันจะมีความแบบเค็มๆ เค็มๆ แต่ว่าเนื้อดีดี อันนี้เนื้ออะไรไม่รู้แต่ว่ามีความมีเดียม มันมีความแบบ ได้กลิ่นควันที่เขาแบบ ย่างมาทุกคน อร่อยมากเลยอะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ อร่อย เนื้อดีมาก เนื้อดีมากมากๆทุกคน นี่นะคะ ความมีเดียมของเนื้อ mashed potato ละเอียดมากๆ ชอบเนื้อมากเลยอะเนื้อดีมาก เดี๋ยวเรามาชิมปลาหมึกย่างนะคะ อันนี้ คือเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่แบบว่านานาชาติมากๆจริงๆทุกคนมีทั้งอาหารอินเดียอาหารไทยคือเยอะแยะมากอะ รู้สึกว่าปลาหมึกเขาแบบ สดนะทุกคน คือเนื้อเสือร้องไห้นะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแอบเค็ม คอหมูย่างนะคะ อร่อยมากเลยทุกคนอร่อยทุกอย่างเลยตั้งแต่กินมา ทุกคนเริ่มอิ่มแล้วอะ เนื้อหนักท้องมากเลย ตอนนี้เรามาพักกินของหวานก่อนนะคะทุกคน เฟิร์นสั่งบัวลอยงาดำน้ำขิงนะคะ แล้วก็มะม่วง ไม่เอาข้าวเหนียว อันนี้เป็นพุดดิ้งนะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนราคาก็ตกอยู่ประมาณ 1,800 บวกบวก สองคนอะก็รวมถ้าไม่มีส่วนลดก็อยู่ที่ 3,700 แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามาวันไหนด้วยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นแบบดินเนอร์หรือว่าเป็นอาหารแบบ brunch ตอนกลางวันนะคะ ก็ราคาประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นก็ กลับและทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็รวมๆแล้วรสชาติอาหารอร่อยดีค่ะ เนื้อดีมาก คือมาที่เนี่ยแนะนำให้กินฟัวกราแล้วก็เนื้อพวกแบบโซนยุโรปนะคะทุกคนซี่โครงบาร์บีคิวอ่ะ ใครชอบรสชาติที่จะหวานหน่อยอ่ะ ก็คือน่าจะชอบนะ แต่ว่าเนื้อดีแต่ว่ารสชาติซอสบาร์บีคิวมันอาจจะหวานไปนิด ซึ่งเฟิร์นก็แบบไม่ค่อยชอบนะคะ ของหวานก็อร่อยดีทุกคน แล้วก็โซนญี่ปุ่นก็โอเค ของสดคืออร่อยอยู่ ใครสนใจก็มาทานได้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2 คนมันตกอยู่ที่ประมาณ 3,700อะค่ะทุกคนแบบไม่มีส่วนลดนะ แต่ว่าถ้าใครมีบัตร KTC อะมีส่วนลดประมาณ 10%แต่ว่าไม่รู้ว่าโปรโมชั่นเนี้ยจะอยู่ถึงแบบถึงวันไหน ยังไงก็แนะนำว่าให้จองก่อนแล้วก็เช็คราคามาก่อนนะคะ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยราคาจะไม่เหมือนกัน ก็คร่าวๆมีประมาณนี้แหละทุกคน สุดท้ายเฟิร์นก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel FERNGLORYY ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย